ครับณัฐแทรกเตอร์ครับผมมื้อนี้นะครับก็มาคลิปวันเสาร์ที่ 23ด้วยครับมารับสมัครนะครับคนซื้อรถไถหลายอัตรานะครับช่วงนี้เงียบแห้งนะครับเงียบหลายนะครับรถก็หลายครับพี่น้องนะครับผู้ใดที่อยากได้รถไถมือสองสภาพดีๆหรือว่าตามสภาพไปใส่งานนะครับมื้อนี้พามาเบิ้งครับตั้งแต่โฉม Limited ครับหน้าร้านสองฝั่งนะครับรถมื้อนี้ราคาเริ่มต้นอยู่95,000นะครับพามาชมครับ โฉม Limited นะครับแถวนี้ขายได้ทั้งเบิดนะครับฝั่งหน้าร้านจะเป็นรถเกรดพรีเมียมรถเกรดที่ว่าเฮาเช็คแบบเช็คเต็มระบบเป็นรถโชว์นะครับMU 5501ครับตัวนี้530,000 บาทรถสวยกริบสภาพนางฟ้าครับเดิมเดิมเดิมทุกจุดน็อตว่าเคยขยับครับลูกค้านะครับลูกหมากยังเดิมๆอยู่เบิงสีขั้นล่างใบมีดเต็มๆครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับตัวนี้503,000นะครับคันที่2 5018 Limited Edition นะครับ คันนี้ราคา480,000เด้อได้หางไม้ครับสวยๆเลยนะครับรถปี60 4708 SP ครับ ตัวนี้ เอาราคา420,000 บาทครับ420,000 บาทเช็คสวยๆพร้อมใส่ครับ 4508นะครับ DI นะครับหรือ 45 Limited ครับ295,000 บาทครับนะครับ4018 Limited Edition ครับด้านหน้าหางไม้ครับ ราคาอยู่ที่400,000 บาทครับราคาคุ้มๆเด้อแถวนี้นะครับบอกเลยว่าขับโกโก้ขับรอๆนะครับบ่คือไผนะครับหรือว่าทางฟังนะครับ FC ทางสปป.ลาวนะครับอยากได้รถไปไว้ใส่ทั้งคุณนะครับเขาก็มีบริการจัดส่งให้เด้อ เอากลับมาฟังพี่ครับส่งนะครับทางสปป.ลาวก็ส่งครับพี่น้องทางฝุ่นหลายนะครับสั่งรถกับณัฐแทรกเตอร์ก็หลายคือกันนะครับเงื่อนไขนะครับเฮ็ดจังไดนะครับทางฝั่งสปป.ลาวอยากออกรถจากณัฐแทรกเตอร์เฮ็ดจังไดนะครับจากราคาเต็มที่เว้ากันเนี่ยจะบวกค่าขนส่งค่าภาษีค่าขามอีกคันละ90,000 บาทนะครับหรือว่าลูกค้าจะไปเคลียร์ภาษีอยู่ฝั่งลาวเองก็ได้ณัฐก็บวกแค่20,000นะครับในการระงับทะเบียนนะครับบวกเพิ่มนะครับสำหรับพี่น้องทางลาวนะครับที่อยากได้รถกับเข้าไปไว้ใส่งานนะครับทั้งรถไถทั้งรถเกี่ยวครับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งนะครับเอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับเป็นอัปเดตราคาไปแล้วกันนะครับอ่ะ L2808 ครับคันนี้ ผมลดราคาลงมาเหลือ160,000เด้อคันนี้นะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นรถ2เพลา 4 wheel ครับ L3608 เปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่แล้วคันนี้250,000ครับคุ้มๆเครื่องดีเกียร์ดีครับ รถเดิมรถสวยครับลูกค้าบ้านนะครับตัวนี้นะครับขายเทิร์นศูนย์มานะครับรถใบมีดเต็มๆครับเพิ่นรักษารถดีดีครับตัวนี้รถปี53เด้อนะครับ3608นะครับ ยันม่าร์39แรงตัวนี้204,000ครับ รถตักนะครับ379,000ครับ LC 708 SP ครับ คันนี้รถสวยสีเดิมนะครับ รถสวยสีเดิมสภาพดีครับ ของขัดบ่เคยตัดครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ราคา 379,000 บาทนะครับ3408ครับคันนี้รถหนักๆเลยนะครับ120,000มีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับหางตัดหญ้าบ่ให้นะครับ เครื่องพอใส่ครับ มิตซูนะครับ199,000 บาทครับ สวยๆครับมิตซู50แรงเล่มทะเบียนครบปี58นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งอีกนะครับ5018นะครับคันนี้ รถสวยสีเดิมสภาพเดิมนะครับ520,000ครับคันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดมุมกว้างให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ครับทางร้านเปิดปกตินะครับบ่มีวันหยุดนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งนะครับแล้วก็อยู่ร้านตลอดครับอยากเข้ามาเบิ่งเวลาใดขันมันก่าย6 โมงไปก็โทรมานัดจักหน่อยนะเด้อครับเด้อหรือว่า ร้านก็จะเปิดประมาณ8 โมงเป็นต้นไปนะครับ5018เนาะราคา420,000นะครับ C7SP ครับคันนี้ แต่งสวยๆงามๆครับยางใหม่4 เส้นนะครับสีเหลี่ยมๆเลยนะครับ ฝาเฟรมบอดี้นะครับเห็นหลายๆร้านเขาโชว์กันเห็นเนาะว่าเปลี่ยนอย่างแน่บอดี้เบิกใหม่ครับ ท้ายเบิกใหม่เฟรมเบิกใหม่ยางเบิกใหม่ครับ สลักใบมีดใหม่ครับของเหลวใหม่ทั้งระบบครับคันหน้าเช็คใหม่ทั้งเบิดครับตัวนี้นะครับราคาถือว่าคุ้ม410,000นะครับตอนนี้ จัดโปรอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับ2ชิ้นนะครับ C7SP ผู้ใดได้ไปบอกเลยว่าสภาพนี่คุ้มนะครับใส่งานกันโดนๆเงี้ยวๆครับประกันเครื่องยนต์อีก3 เดือน นะครับหรืองบบ่พอครับมาเอาคันนี้ครับ 389,000 บาท นะครับ C708 ตัวดีที่เสากลมธรรมดาครับเช็คคือกันไม่เบิดคือกันครับแป๊บสายไฮดรอลิกนะครับนี่ครับเบิ่งเทียบกันได้เลยนะครับ คันนี้ 389,000 บาทรถปี54พี่น้องนะครับหรือว่าอยากได้เป็นอิเซกินะครับงบบอลแรงครับตัวนี้ 260,000 บาทครับ สีเดิมๆนะครับชุดบนเป็นสีเดิมเก็บสีขั้นล่างเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับเช็คจุดหัวซึม เปลี่ยนลูกหมากให้แล้วเรียบร้อยสภาพพร้อมใส่ครับตัวนี้ได้อุปกรณ์ใบมีดหนาแล้วก็จะเป็นโรตารี่ครับมือนี้มาเป็นภาษาอีสานเด้อผู้ใดอยากได้นะครับคันนี้ 2,400 ชั่วโมงนะครับ4018ครับ ถึกๆเลยคันนี้ 340,000ครับอุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวคันเอาหางไม้น้ำกระบวกที่ 35,000ครับ ตัวนี้รถให้ครับรถสวยสีเดิมนะครับมาร์กเดิมทุกจุดนะครับน็อตบ่เคยคายนะครับน็อตบ่ขยับสามารถมาเบิงมาลองขับได้นะครับรถไม่เดิมๆบ่ก่อไม่ครับ2,000 กว่าชั่วโมง 2,400 ชั่วโมงคันนี้ก็ 2,000 กว่าชั่วโมงคือกันครับแต่ว่ารถลงหน้ามาในจังน้อยครับคันนี้มีหางพร้อมเด้อคันนี้เอาน้ำ360,000ครับ360,000 บาท รถปี62นะครับ ถัดมาอีกครับตัวนี้เป็น L3608 ครับ รถสวยๆนะครับเก็บงานใหม่ทั้งระบบครับมีเห็ดอย่างใหม่แน่นะครับ ของเหลวน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองให้ครับเช็คข้านหนาซีลทุกจุดนะครับเปลี่ยนใหม่เก็บจุดหัวซึมให้แผ่นหลังคากระจกเบาะเบิกใหม่ครับสีสันสวยๆครับแถมท่อลั่นทุ่งให้พร้อมนะครับคันนี้จากราคาเต็มให้ขายอยู่ที่ 300,000นะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาทนะครับ ราคาสุดคุ้มเลย ผู้ใดอยากได้ไปไว้ใส่งานครับ งบบ่ฮอด งบบ่ถึง 36 ครับ เอา 34 ไปนะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรถพิมพ์นิยมนะครับ ปีที่แล้วนี่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เพราะว่ารถดูแลรักษาง่ายอะไรหาง่ายครับสำหรับรุ่น34แรงไปตัดหญ้าก็ได้เป็นรถที่งบบ่สูงครับ ปีที่แล้วนี่ขายราคายืนพื้นนี่อยู่ที่220,000เลยเด้นะครับ ปีนี้ผมปรับราคาลงมาแค่189,000ยางสวยทั้ง4เส้นครับสภาพยาง 90% เก็บสีเก็บรายละเอียดใหม่นะครับเช็คเปลี่ยนท้ายของเหลวแล้วเรียบร้อยนะครับ195,000นะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้เป็นยันมา39แรงมาครับสีสวยรถเดิมสภาพสวยครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังนะครับมีซีลหัวเดี๋ยวเราเก็บให้ได้ครับเด้อมีซีลเดือยหมูหัวแล้วตอนนี้นะครับคันนี้275,000จัดโปรอยู่ที่265,000 บาทยึดคลิปที่แล้วนะครับอ่ะ L3208 SP นะครับราคาเรียมครับราคาตัวนี้อยู่ที่270,000เด้อนะครับลดลงจาก295นะครับจัดโปรอยู่นะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็ B24 ครับตอนนี้ราคาจัดโปรอยู่ที่170,000 บาทครับตัวนี้เป็นรถน้อย2เพลา 4 wheel ครับเบิ้งนะครับความสูงความแตกต่างครับระหว่าง32กับ24ครับตัวนี้9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยนะครับราคา170,000นะครับแค่ที่ครับ95,000นะครับราคาตามคลิปเลยนะครับอุปกรณ์ได้2ชิ้นนะครับหรือว่าพี่น้องอยากเอาไปเก็บสีเก็บรายละเอียดใส่แบตก็บวกราคาเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นตัวตัดหญ้าครับริปเปอร์นะครับอยากได้ตัวใดอุปกรณ์ชิ้นใดครับหรือว่าโรตารี่มือสองนะครับลูกค้าสามารถเดินทางมารับเองได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นอยู่หันมารับเองนะครับส่วนลดหลายเติบนะครับส่วนลดหลายเติบจากราคาป้ายนี่จังสี่ครับก็ลดไปเลยตัวละ 2,000 2,500นะครับซุ่มมือนี้ครับตัวตัดหญ้าก็ตอนนี้ลดตัวละ 2,000 3,000 บุญละนะครับจากป้ายนะครับตัวตัดหญ้าหน้าซาเมตรหนึ่งเขาไม่ได้ครับราคาอยู่ 24,500นะครับไปใส่รถรุ่นบีนะครับรถขุดตัวนี้อยู่270,000ครับรถเกี้ยวครับรถเกี้ยวนะครับมีทั้งเบิร์ด4คันนะครับมาเบิ่งกันนะครับ DC 60ร่องกระสอบบ่มีเหล่มครับตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดีตัวเดินดีปั๊มดีครับรถสวยสีเดิมนะครับราคา120,000 DC 68G ราคา203,000รถพร้อมเกี่ยวทุกคันนะครับรถพร้อมเกี่ยวทุกคันนะครับผู้ใดอยากได้คลิปนะครับไปเบิ่งในช่อง YouTube ของณัฐแทรกเตอร์เลยนะครับผมรีวิวพร้อมกัน4คันนะครับตัวนี้ DC 70G ครับรุ่นอุ้มนะครับตัวนี้ขายตามสภาพ290,000นะครับ299,000 บาทวันนะครับตัวนี้ร่องกระสอบครับ ตัวนี้อยู่270,000ครับ เกี่ยวดันพร้อมนะครับ รถกระบะนะครับก็ขายนะครับ เจ้าดีแม็กออนิวแต่งให้แล้วสวยๆนะครับ คันนี้อยู่ที่330,000นะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งรถข้างล่างจักหน่อยครับ มาอีกคันหนึงครับเพิ่งไปล่างมา36คันโค้งครับ คันนี้275,000 บาทครับ275,000 บาทนะครับ มาเบิ้งข้างใต้ครับ ตัวนี้เป็น M7040 ครับกำลังเก็บนะครับ ตัวนี้ยางไม้4เซนเด้อนะครับ ราคาร่วมเช็คร่วมบิวปรับสภาพก็จะอยู่ประมาณ470,000ส่วนตัวนั้น M9540 ครับนะครับกำลังเก็บสภาพครับ ตัวนี้ก็สีอยู่ประมาณ600,000นิดๆครับ650,000ตัวนี้ก็รถเกี่ยวยันม่าร์ครับกำลังสีทรงเพิ่นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น DC 70พัดเฮ็ดข้อเฮ็ดปากไม้ครับ สนใจติดต่อสอบถามมาครับ 0918611191นะครับเด้อ